ขณะที่จังหวัดภูเก็ตเองเมื่อวานนี้ก็เกิดฝนตกหนักนะคะในหลายพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตหลายภาคส่วนนะคะรวมถึงผู้ราชการจังหวัดภูเก็ตก็มีการสั่งการนะคะให้หน่วยงานทุกระดับนะคะเตรียมพร้อมรับมือแผ่นดินถล่มน้ำป่าไหลหลากในช่วง
ใช่ค่ะ
16-18 เมษายนนี้ค่ะ เมื่อวานนี้นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตในฐานะผู้อำนวยการจังหวัดได้ออกหนังสือด่วนที่สุดถึงนายอำเภอทุกอำเภอนายกองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยให้เร่งดำเนินมาตรการป้องกันและรับมือสถานการณ์แผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากหลังกรมทรัพยากรธรณีได้ออกประกาศเตือนฉบับที่ 3/2568 ถึงภัยจากฝนตกหนักต่อเนื่องซึ่งมีสาเหตุจากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้โดยคาดว่าบางพื้นที่นะคะจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเกิน 100 มิลลิเมตรในช่วงวันที่ 16-18 เมษายนนี้ค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดภูเก็ตค่ะได้กำหนดมาตรการเข้มในการรับมือสถานการณ์ฝนตกหนัก โดยเน้นในเรื่องของการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัย และแจ้งเตือนประชาชนอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมขัง พร้อมทั้งสั่งปิดพื้นที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่อาจเกิดอันตรายเช่นน้ำตกและทางขึ้นเขา หากมีฝนตกหนัก รวมถึงการติดตั้งและเดินเครื่องสูบน้ำในจุดที่คาดว่าจะเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลัน นอกจากนี้ยังมีมาตรการในการเฝ้าระวังแหล่งต้นน้ำ โดยจัดเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครติดตามสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมติดตั้งสัญญาณเตือนภัยและเตรียมพร้อมอพยพประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำ หากพบสัญญาณความผิดปกติเช่นน้ำเปลี่ยนสีหรือสีขุ่นทั้งนี้นะคะในกรณีเกิดภัยพิบัติ ขอให้หน่วยงานต่างๆ รีบรายงานสถานการณ์ต่อกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทันที ผ่านช่องทางต่างๆ ที่จัดเตรียมไว้
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนให้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการเฝ้าระวังและรับมือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมยืนยันนะคะว่าจังหวัดมีความพร้อมทั้งด้านบุคลากรเครื่องจักรกลและอุปกรณ์เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินโดยให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ค่ะ